สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูกระท่อมไม้ไผ่ที่ผมสั่งไว้ และที่ปลูกไว้ตอนแรกนะครับ อยู่ประมาณ 3 ปีนะครับประมาณ 3 ปี สิ่งที่ผมจะมาแนะนำในการซื้อกระท่อมแบบนี้นะครับ แล้วให้อยู่ได้นาน นานกว่านี้ก็คือ เราจะต้องใช้ผ้าใบครับ ผ้าใบหรือ อะไรก็ได้ฮะคุมหลังคาไม่ให้ หญ้าแฝก มันชำรุดนะครับ เพราะว่าถ้าหญ้าแฝกชำรุดแล้ว จะทำให้ข้างล่างไปทั้งหมดนะครับ ตอนนั้นนะผมไม่รู้ ผมบอกจริงผมไม่รู้ทำให้ กระท่อมชำรุดเสียหายเลยต้องทำใหม่แต่ยังไม่ทำนะครับ นี่ก็คือ ทำให้ชำรุด แต่ถ้าเราใช้ผ้าใบหรือผ้ายางคลุมทั้งกระท่อมหลังคาทั้งหมดอ่ะเขาจะไม่ผุแบบนี้นะครับ ไม่มีเจ้าหนึ่งนะครับของ แถวแถวบ้านนะพี่ชายบอกว่า เขาใช้ผ้าใบคลุมหญ้าแฝกนะครับ ไม่โดนน้ำนะครับทำให้หลังคาเขาไม่ผุทำให้ข้างในไม่ผุอันนี้ก็คือถ้าไม่หลังคาไม่ชำรุดใช่ไหมครับนี่ครับ ถ้าหลังคาไม่ชำรุด เขาจะอยู่ได้ดีนะครับ อยู่ได้ดีนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งแฝกนะครับ สามารถก็อยู่ได้หลายปี เหตุผลที่มันชำรุดก็คืออย่างที่บอกว่าน้ำหลังคาตกทุกปี ดูไม้ยังใช้ได้นะครับ ไม้นี่ครับไม้ไผ่นี่ใช้ได้และใช้ได้ดีเพราะเป็นไม้ไผ่เนื้อดีนะครับ ไผ่ดี สภาพข้างล่างยังใช้ได้อยู่ครับเนี่ยฮะด้านข้าง แต่พื้นก็ยังใช้ได้อยู่ส่วนข้างล่าง เหตุผลที่เขาชำรุดก็คืออย่างที่บอกหลังคานะครับ หลังคาเขาไปหมดแล้วนะครับ ถ้ามีผ้าใบปิดกั้นข้างบนนะครับ หรือ เป็นแผ่นอะไรก็ได้ หรือถ้าเป็นหลังคาแผ่นเมทัลชีตจะอยู่ได้หลายสิบปีนะครับ อันนี้ผมรู้ไม่ทันนะครับ พอมาปีที่2ที่เขาไปแล้วครับ พอไปเสร็จปุ๊บไปเร็วนะครับ หลังคาพวกนี้หญ้าแฝกพวกนี้ไปเร็ว ไปเร็วแล้วชำรุดเร็วมากนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ เสียดายอยู่ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างยังใช้ได้และใช้ได้ดีอยู่นะครับ ทรงไม้ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเพียงแค่ชายคาเข้าไปก่อนนะอยู่พวกนี้ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ยังแข็งแรงอยู่ ถ้าไม่ตากแดดตากฝน ไม่โดนฝนนะสามารถใช้ได้ดี แต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วครับ ไม้มันไปแล้วนะครับ ก็คือมาแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้าใครจะซื้อนะครับ มาทำหรือจ้างเข้ามาทำควรหลังคาให้ปลูกคุมผ้าใบ เป็นผ้าใบเลยครับ ยังไงก็ไม่ร้อนครับ เพราะข้างล่างนี้จะมีแฝกคุมกันไว้ แล้วก็ไม่ชำรุดนะครับ แค่ลงทุนมากประมาณสัก 3-4 พันนะหลังคากี่เมตรก็แล้วแต่ผ้าใบประมาณสัก 3-4 เมตร ถ้าขนาดตามกระท่อมให้คุมชายคาออกมาด้านนอกเลยนะครับ ให้คุมชายคาออกมาด้านนอกเลยนะผ้าใบเป็นผ้าใบแบบจะแบบหนาแบบใดก็ได้ไม่ให้ขาดนะครับ สามารถทนลมได้อะแล้วก็ใช้ไม้ทับด้านบน หรือใช้ทำเป็นตะข่ายทับด้านบนนะครับ ไม่ให้เขาปลิวเวลาลมมาหรือใช้ไม้ทับทับทับแล้วจับขนีบ หรือจะเป็นเหล็กก็ได้นะเป็นขนีบ เพื่อไม่ให้เขาปลิวนะครับ ถ้าไม่ปลิว เราก็สามารถจะทนนะครับ ทนนะผมบอกเลยทนนะครับ ทน นี่ครับ ที่ผมใช้ไว้ นะทำให้เขาผุนะครับเนี่ยครับ ด้านข้างยังไม่เป็นไรนะครับ ด้านข้างโดนแดดโดนฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาแนะนำมาท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้กระท่อมไม้ไผ่ควรมีผ้าใบบนหลังคานะครับผ้าใบหรือผ้ายางที่สามารถทนแดดทนฝนได้นะครับ หรือจะเป็นปีต่อปีเปลี่ยนทีก็ได้นะครับ แต่นี่ผมไม่รู้นะครับ ก็พอปีแรกก็อยู่ดีพอปีที่สองเขาไปแล้วครับเพราะหญ้าแฝกพวกนี้จะไปได้เร็วนะครับ แล้วเราไม่ทันก็จะไปได้เลยนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูท่านที่สั่งซื้อไป ถ้าสั่งซื้อไปแล้วจะวิธีแก้ไขยังไง อยากให้อยู่นานๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ พยายามหาผ้าใบคลุมหลังคา และใช้ไม้ทับหรือใช้เหล็กทับ อะไรก็ได้แล้วเป็นตาข่ายทับก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้ผ้าใบมันขาด นะครับ ก็จะสามารถทนได้ดีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ ผมมาแนะนำนะครับ วันนี้ใครจะซื้อกระท่อมไม้ไผ่นะครับด้านหลังคาควรมีผ้าใบนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ